สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องทุกคนครับ ต้อนรับครับ ตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับ อยู่กับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่กับสวนผักคือเก่าพี่น้องนะครับ มาสิเก็บผักกาดหอมพี่น้อง เก็บไปกินเนาะครับเนาะ นะครับ ก็เริ่มหลายขึ้น บ่าวมืดก็เก็บกินไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เก็บกินไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ กินทีเดียวก็บ่หมดดอกพี่น้อง <laughs> นะครับ ผักเขาก็ โอ้ ก็งามพี่น้อง กินเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ นะครับ กินเรื่อยๆ นะครับ มาพี่น้องมาเก็บผักนำกันครับผม ผักกาดหอม หรือว่าผักสลัดนะครับเนาะพี่น้อง ต้องเก็บกินเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ เก็บเลยพี่น้อง เก็บเลย นี่ ป๊าด งามคักพี่น้อง นะครับ เราเก็บไปกินนะครับทุกคน กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับหยังก็กินนะครับเนาะพี่น้อง ป๊าด ผักก็งามพี่น้อง นะครับ ปลูกใต้ต้นอันหมากกะทันพี่น้อง หมากกะทันก็หล่นใส่นะครับผม นะครับ เบิ่งพี่น้อง ต้นหมากกะทันนะครับ มันก็หล่นใส่ ป๊าดโธ่ เก็บไปกิน พอแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันหมดไปกินอีกนะครับเนาะ เก็บใส่ตะกร้ารถอีกครับ นี่ใส่ตะกร้ารถเฮา นะ สิใส่จั่งใดบัดทีนี้ พี่น้อง ผักกาดหอม เดี๋ยวสิไปเก็บผักหอมต่อนะครับ ผักหอมป้อมนะครับ ผักหอมป้อมก็งามงามพี่น้อง งามคักนะครับ ไปเก็บผักหอมป้อมครับพี่น้อง นี่ผักหอมป้อมพี่น้อง ป๊าด ผักหอมป้อมเฮางามคักพี่น้อง เก็บกินได้หลายบาดทีนี้ ป๊าด มาเบิ่งพี่น้อง งามงาม เขียวเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งต้นงามขนาด ผักหอมป้อมพี่น้อง ผักหอมป้อม อันนี้บ่าวมืดใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวกับขี้ควายนะครับเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง งามเหลือเกิน งามเหลือเกินพี่น้อง <laughs> คักพี่น้อง ปาดโธ่ งามคัก งามคัก เก็บแล้วพี่น้อง เอาตัวนี้ เอากำหนึ่งพอแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ เอาไปแช่นะครับ ไปแช่ถังอยู่บ้านพี่น้องนะครับ ให้ยายกินนะครับ เดี๋ยวมันหมดเราก็มาเก็บอีกพี่น้องนะครับ ไปพี่น้อง บาดทีนี้นะครับ ได้แล้วผักทุกอย่างเลยเนาะเฮานะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับผม นะครับ ผักเก็บผักคือเก่าพี่น้องนะครับ ได้แล้วพี่น้องนี่ครับ ผักงามคักพี่น้อง งามงาม ปาดโธ่ สิก่อน นี่งามคักพี่น้อง ปาดโธ่ ผักหอมเฮา บ่าวมืดบ่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต่ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับเนาะ ขี้งัวล้วนๆ เลยพี่น้องนะครับ งามคักพี่น้อง งามคักพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ